ครับเพื่อนๆจากคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องของไส้กรองเบนซินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตำแหน่งวิธีการติดตั้งวิธีการ เลือกใช้ไส้กรองเบนซินนะครับในคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆคลิปนี้มาถึงไส้กรองอากาศบ้างนะครับเพื่อนๆไส้กรองอากาศตัวนี้นะครับก็เขาเรียกว่าไส้กรองเปลือยหรือว่ากรองแห้งนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ แต่ครับทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะมี เรื่องเล่าให้ฟังว่าปัญหาของไส้กรองชนิดนี้มีอะไรบ้างมีประโยชน์มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขออนุญาต เท้าความสักนิดหนึ่งนะครับรถคันนี้ นะครับเป็นรถติดพ่วงข้าง นะครับเป็นรถติดพ่วงข้างสามล้อนี่แหละซาเล้งนี่แหละนะครับเพื่อนๆ เขาได้วางตำแหน่งนะครับเขาได้วางตำแหน่งจุดยึดตำแหน่งพ่วงข้างมาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นน็อตยึดไส้กรองน็อตยึดอ่าน็อตยึดชุดกรองอากาศฐานกรองใช่ไหม นะครับ พอเขาวางตำแหน่งมาแบบนี้ ก็ใส่ไส้กรองไม่ได้นะครับแทนที่ การวางจุดยึดตำแหน่งของพ่วงข้างควรที่จะมาวางข้างบน ควรที่จะมาวางข้างบนเพื่อให้ อ่าเวลาเราใช้งานไปน็อตมันคลายเราจะได้มองเห็น นะครับเพื่อนๆเราจะได้มองเห็นแล้วก็ เวลาถอดออกถอด ยกพ่วงแยกกันกับตัวรถเราจะได้แยกง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องมามุดหรือใต้ชุดสีนะครับเพื่อนๆหรือ วางตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับโครงยึดตะกร้าหน้านะครับก็สามารถวางตำแหน่งพ่วงได้เหมือนกันนะครับรับน้ำหนักได้เหมือนกันแต่ถ้ามาวางอย่างนี้ ผลเสียตามมาก็นี่แหละอย่างที่เพื่อนๆเห็นเราก็ต้องมาใช้ไส้กรองแบบเปลือยไส้กรองแห้งนะครับเพื่อนๆผลของไส้กรองแห้งมันมีเยอะนะครับเพื่อนๆเราก็รู้ๆกันนะครับว่า ไส้กรองแบบแห้งนี้นะครับดักฝุ่นไม่ดีอยู่แล้วนะครับ อ่า ทำไมผมถึงว่าไส้กรองตัวนี้ดักฝุ่นไม่ดีนะครับเพื่อนๆ นะครับปัญหาของไส้กรอง แบบเปลือยผมอยากให้เพื่อนๆดูนะ ทีนี้จะให้ดูนะครับเพื่อเพื่อนที่ว่า ทำไมนะครับ ผมถึงว่าไส้กรองลักษณะนี้มันไม่ดีเพื่อนๆเห็นแสงสว่างแสงลอดไส้กรองไหม อ่าเพื่อนๆเห็นแสงลอดไส้กรองไหมครับ เห็นไหม เห็นกันไหม นะครับอ่า นี่นะครับ เอาให้ดูเลยนะครับเอาแดดก็บออกว่านี่พี่น้องโอ้ยน้อยย่ามให้ออกก็บออกได้แดดนี่ นะครับ อ่าดูมุมในดูมุมในนะครับเห็นไหม นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ซูมนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหม อ่าหมุนให้ดูหมุนให้ดูหมุนไปเรื่อยๆผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะ นะครับ ผมจะหมุนไปเรื่อยๆ อ่า หมุนไส้กรองไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ กล้องก็ไม่โฟกัสอีกเด้ นะครับ เห็นไหมความแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆนะครับเอาเดี๋ยวโฟกัสสักนิดหนึ่ง นี่ซูมโหลดพี่น้องเอาเดี๋ยวให้เบิ้งคักๆพี่น้องเดี๋ยวที่ว่าเดี๋ยวเห็นบ่คัก เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นหรือยังทีนี้ นะครับ เนี่ยนะครับ ไส้กรองนะครับเพื่อนๆไส้กรอง ไส้กรองที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆโดยปกติแล้วฐานล่างเขา นะครับ ฐานล่างเขาจะซีลกาวมาเห็นไหมกาวขาวๆข้างล่างนะครับโดยปกติแล้วเนื้อไส้กรองสีชมพูกับเนื้อกาวนะครับก็จะสนิทกันนะครับก็จะสนิทกันนะครับ อ่าก็จะสนิทกันเลยนะครับแต่ไส้กรองตัวนี้ นะครับ การซีลกาวมาไม่ดีนะครับการซีลกาวมาไม่ดีนะครับกาวไม่สัมผัสกันกับเนื้อกระดาษนะครับ ก็เกิดช่องว่างนะครับพอเกิดช่องว่างขึ้นปัญหาที่จะตามมานะครับโดยปกติแล้วไส้กรองแบบนี้ปัญหามันตามมามันเยอะอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆมา อ่ามาเจอลักษณะแบบนี้ปัญหาใหญ่ยิ่งตามเข้ามาอีกนะครับเพื่อนๆ โดยปกติไส้กรองแบบนี้นะครับ ดักฝุ่นไม่ดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆดักฝุ่นไม่ดีอยู่แล้ว นะครับ พอดักฝุ่นไม่ดีนะครับฝุ่นพวกนี้ก็จะเข้าไปภายในเครื่องยนต์นะครับเข้าไปทำความเสียหายให้กับชุดหลอดขาวาล์วบ่าวาล์วใบวาล์วชุดเสือลูกแหวนนะครับสึกหรอเร็วกว่าปกติอยู่แล้ววาล์วยัน นะครับ เป็นอันดับแรกๆเลยนะครับวาล์วยันนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าไส้กรองมันดักฝุ่นไม่ดีนะครับถ้าไปใช้ทางฝุ่นมีปัญหาอยู่แล้วนะครับทีนี้ ยิ่งมาเจอปัญหาไส้กรองซีลมาไม่ดีแบบนี้ก็เหมือนกับ ไม่ใส่ไส้กรองเลยนะครับเพื่อนๆก็ฝุ่นก็เข้าไปได้เต็มที่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเคยเป่าไส้กรองอากาศของ รถนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรองแบบแห้งไส้กรองแบบเปียกนะครับเวลาเพื่อนๆเป่านะครับฝุ่นมันจะออกมาจากตะเข็บหัวท้ายของไส้กรองใช่ไหม นะครับ ถ้า นะครับถ้าไส้กรองมันรั่วตรงตะเข็บลักษณะแบบนี้ล่ะ อะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆก็คือรถมันจะดูดฝุ่นน่ะดูดฝุ่น นะครับโดยปกติแล้วเวลาเครื่องยนต์ดูดอากาศนะครับก็จะดูดอากาศผ่านกรองนี่แหละนะครับแต่ถ้ามีช่องว่างช่องไหนที่เขาสามารถดูดเข้าได้เร็วที่สุดเขาก็จะดูดช่องนั้นนะครับ ช่องที่เขาจะดูดก็คือช่องที่เขาซินมาไม่ดีนั่นแหละนะครับเพื่อนๆช่องที่เขาซินมาไม่ดีนั่นแหละนะครับก็คือดูดเอาฝุ่นเข้าไปเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับก็สร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์อ่าอย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับทีนี้ปัญหาของไส้กรองนะครับ ไส้กรองแบบแห้งแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทำให้อากาศเข้าเยอะ นะครับ อากาศเข้าเยอะพออากาศเข้าเยอะปัญหาที่จะตามมาก็คือ ส่วนผสมบาง นะครับ ส่วนผสมบาง ไอ้ส่วนผสมบางนะครับ มันสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ของเราอย่างไรนะครับเพื่อนๆ ส่วนผสมบางนะครับ ส่วนผสมบางแน่นอนนะครับ หัวเทียนขาว หัวเทียนขาวนั่นหมายความว่าเครื่องยนต์ร้อนจัดนะครับ เครื่องยนต์ร้อนจัดหรือว่า overheat นะครับ หรือว่า heat นั่นแหละนะครับเพื่อนๆ การที่ เครื่องยนต์ร้อนจัดแน่นอนครับ ลูกสูบแหวนอาจจะละลาย หัวเทียนอาจจะละลายนะครับ กระบอกสูบ ลูกสูบแหวนขยายตัวเบียดกันกับกระบอกสูบนะครับ เพื่อนๆก็สร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนั้นก็คือวิธีการแก้ไข นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าเยอะก็หาผ้าเทปมาพันเสีย นะครับ จะพันกี่รอบจะพันขึ้นมาสูงแค่ไหนก็ไปปรับแต่งเอานะครับ ส่วนกรณีของ ไส้กรองมันรั่วขอบตรงนี้เพื่อนๆก็หาซีเมนต์เหล็กนะครับซีเมนต์เหล็กอ่า นะครับ หากาวมาหยอดซะนะครับเพื่อนๆอ่าตรงที่ตะเข็บเขาอุดมาไม่ดีนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้ มันจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ที่ฝนตกล่ะ งานเข้าแน่นอน นะครับ เมื่อไหร่ที่ฝนตก รถจะดูดอากาศเข้า พร้อมกับน้ำหรือว่าไส้กรองอาจจะเปียกทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดส่วนผสมหนาหัวเทียนเปียกหัวเทียนแฉะหัวเทียนบอดในที่สุดนะครับเพื่อนๆ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรล่ะ นะครับ เราต้องจัดการกับปัญหาเรื่องน้ำเข้าคาบูให้ได้ก่อน นะครับเพื่อนๆในเรื่องฝุ่นน่ะ ยังไงมันเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่คงไม่เหมือนไส้กรองของแท้นะครับเพื่อนๆไส้กรองแบบนี้แต่ปัญหาก็คือ ขับขับไป ฝนตกลงมาแล้วเราจะขับต่อยังไงนะครับ ในเมื่อ รถมาลักษณะแบบนี้ไส้กรองเปือยแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เขาไม่ได้ใส่ฝาครอบคอนโซลตัวกลางมา น้ำมันก็จะลงจากข้างบนลงมาหาไส้กรองอยู่แล้วถูกไหม เวลาเราวิ่งไปด้านหน้านะครับ ลมที่ปะทะ นะครับ ลมที่ปะทะกับน้ำจะเข้ามาหาไส้กรอง เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เพื่อนๆเอา นะครับวันนี้ก็เอาไปเป็นข้อคิดแนวคิดแล้วกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้แนะนำก็คือนะครับ แนะนำง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็นี่แหละ นะครับ ก็หากระป๋องพลาสติกมาลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาน็อตยึดติดกันนะครับ เพื่อนๆน็อตยึดติดกันนะครับ ทีนี้เวลาเอาน็อตยึดติดกัน นะครับ ปัญหาที่จะตามมาของการเอาน็อตยึดติดกันนะครับ เพื่อนๆก็คือเราจะทำยังไงเมื่อ เราเอาน็อตมายึด ยึดไปยึดมามันสั่นสั่นแล้วก็น็อตก็จะคลาย พอน็อตคลายน็อตก็จะวิ่งเข้าไปหาตัวเครื่อง นะครับ อ่า วิธีการแก้ไขก็คือให้เอาน็อตตัวผู้นะครับน็อตตัวผู้ตัวยาวนั่นแหละสอดจากด้านในออกมาด้านนอกแล้วก็ใช้น็อตตัวเมียล็อกจากด้านนอกสองตัวนะครับ เอาเอาน็อตตัวเมียล็อกกันให้แน่นเลยทีนี้ก็ นะครับ เอากาวนะครับ กาวหรือว่าซีเมนต์เหล็กนั่นแหละหยอดอีกรอบหนึ่งนะครับหยอดไม่ให้น้ำซึมลงตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาอีกแบบหนึ่งเฉพาะหน้านะครับเพื่อนๆ นะครับนอกจากว่า นอกจากว่าเราจะต่อท่อจากปากคาบู ต่อท่อจากปากคาบูออกมาแล้วก็มาวางไส้กรองมาวางชุดกรองข้างนอก นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหานะครับถ้าเราจะต่อท่อตรงนี้ออกมานะครับกว่า อ่า เอามาวางกรองข้างนอกกว่าที่เครื่องยนต์จะดูดอากาศจากกรองไปถึงตรงโน้น นะครับ มันกลายเป็นรถ ดูดอากาศไม่พออีกแหละนั่นก็คือปัญหาที่จะตามมาเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับเพื่อนๆก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่จะดัดแปลงในลักษณะแบบนี้ก็หาวิธีป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรองเขาซีลมาซีลขอบซีลตะเข็บมาไม่ดี ก็ต้องหากาวมาหยอดนะครับอากาศเข้าเยอะเราก็ต้องหาผ้าเทปมาพันเพื่อไม่ให้อากาศเข้าเยอะไม่ให้ส่วนผสมบางนะครับแล้วก็ต้องหาวิธีป้องกันน้ำไม่ให้น้ำเข้า นะครับเอาลักษณะแบบนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่าวาง รถคันนี้ไม่สามารถวางตำแหน่งอื่นได้แล้วนอกจากว่า ไปวางฐานโครงสร้างใหม่ที่ตัวพ่วงนะครับ การที่เราไปวางฐานโครงสร้างใหม่ที่ตัวพ่วงเราก็ต้องตัดเหล็กทั้งเก่าชุดเก่าออกหมดเลยต้องซื้อเหล็กมาเดินใหม่ นะครับมันก็เสียเวลาลูกค้าก็ต้องรีบใช้รถลูกค้าบอกเอาตำแหน่งนี้ แต่ให้หาวิธีการแก้ไขก็แก้ไขให้แบบนี้แหละง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่มีแนวทางอื่นแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราจะต่อท่ออากาศตรงนี้ออกมาหา อ่าออกมาวางกรองข้างนอก ปัญหาที่จะตามมาก็คือ มันกลายเป็นลดอ่า ไปลดกำลังอัดของเครื่องก็คืออากาศมันมันดูดเข้าไปไม่ทันนะครับกำลังอัดเครื่องมันก็จะตกนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็เป็นการเพิ่มต้นทุนไปด้วยนะครับเอานะครับก็เอาไปพิจารณานะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับในการ เลือกซื้อวิธีการดูไส้กรองแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาไส้กรองอากาศแบบเปลือยนะครับเพื่อนๆหรือว่าไส้กรองแห้งนะครับเพื่อนๆก็เอามาเป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีครับ